ผู้มีพระคุณ ผู้มีบุญคุณ ต่อประเทศชาติ ต่อพระพุทธศาสนา ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ข้าพเจ้า ได้เคยล่วงเกิน ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ด้วยความประมาทพลาดพลั้ง ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจ เจตนาหรือไม่ได้เจตนา ขอให้ท่านทั้งหลายขอให้พระองค์ โปรดเกล้า
เรามาดูว่าเขาทำอะไรกันนะพิธีกรรม
อโหสิกรรม โปรดเกล้า
นะครับอันนี้คือพิธีกรรม
อภัยทาน
เคยเห็นแต่โบราณโบราณที่เขาทำนะ
ให้ข้าพระพุทธเจ้าด้วยเถิด
นะวัดแก้วฟ้าเนี่ยเขาทำกระเซ็นไฟ
จากนี้ทำใจสบายสบายเพ่งอย่าเครียดนะวางอารมณ์ให้สบายสบาย
นะ เป็น
ผู้มีบุญบารมีทั้งสามภพสามภูมิ
เกจิรุ่นเก่าๆที่สืบสาน
โดยเฉพาะองค์พระพุทธธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาพระราชามหากษัตริย์ถือว่าเป็นครูในภพในภพมนุษย์ที่เราต้องสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นต่อแต่นี้ไปให้ระลึกตามนะ ให้ระลึก